พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันจันทร์ที่ 27 มีนาคม คริสตศักราช 2023 คำพยานชีวิตโดยคุณไซบิน ออสติน สกาเคล นอร์ทแคโรไลนา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องขอบพระคุณ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรม1โครินธ์บทที่ 12 ข้อ 12 ถึง 26 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่ 6 ข้อ 11 ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการวันนี้ คุณไซบิน ออสติน สกาเคล เป็นพยานว่า
เช้าวันหนึ่ง เมื่อดิฉันรับประทานอาหารเช้า ดิฉันนึกถึงคำอธิษฐานของพระเยซูที่ว่า ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในกาลวันนี้ จู่ๆดิฉันก็รู้สึกขอบคุณ ผู้คนมากมายที่จัดเตรียมธัญพืช อบกรอบ นม กล้วย และกาแฟให้กับดิฉัน ดิฉันต้องถ่อมตัวลงเมื่อจินตนาการถึงมือมากมายที่ทำงานเพื่อให้ได้มาซึ่งอาหาร ดิฉันขอบคุณพระเจ้าสำหรับการจัดเตรียมอาหารและสำหรับทุกคนที่มีส่วนร่วมด้วยความสำนึกในสิ่งดีที่ได้กระทำให้ ดิฉันได้อธิษฐานเผื่อเกษตรกรที่ปลูกและเก็บเกี่ยวธัญพืช ผลไม้และกาแฟ รวมถึงผู้ที่เลี้ยงและรีดนมวัว และอธิษฐานเผื่อคนกลุ่มอื่นๆด้วย ทั้งผู้ที่ทำงานในโรงงาน คนขับรถบรรทุก คนขายของชำ และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งงานเหล่านี้ทำให้ดิฉันได้รับอาหารเช้าเหล่านี้ เราพึ่งพาซึ่งกันและกันตามที่พระเจ้าทรงสร้างให้เราเป็น เราได้รับพระพรทุกวันจากผู้คนมากมายที่เราไม่รู้จัก เมื่อตระหนักถึงความสัมพันธ์เหล่านี้ อาหารของดิฉันจึงน่ารับประทานอย่างยิ่งในเช้าวันนั้น และใจของดิฉันก็เต็มไปด้วยการสรรเสริญพระเจ้า ข้อคิดสำหรับวันนี้ ในแต่ละวัน ข้าพเจ้าเป็นพระพรแก่ผู้คนมากมาย แม้ว่าข้าพเจ้าไม่รู้จักผู้คนเหล่านั้น และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เกษตรกร ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับอาหารประจำวัน และสำหรับผู้จัดเตรียมอาหารด้วย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ